สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาเสนอเพลงเข้ามาเลยนะครับในท่อนโซโล่นะครับของ Loso นะครับก่อนหน้านี้ก็ได้ cover ไปนะครับทีนี้ผมก็ได้นำเพลงนี้มาแกะใหม่นะครับซึ่งเพลงนี้การโซโล่มันค่อนข้างยากนะ speed มันค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็มันมีการเปลี่ยน block form ที่ค่อนข้างเร็วนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะว่าผมแกะถูกเป๊ะ 100% หรือเปล่านะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับลองดูกันช้าๆก่อนนะ เราเล่นบล็อกนี้นะครับก็คืออยู่ใน A minor นะครับเสร็จปุ๊บจะฉีกมาบล็อกนี้เลย ตรงนี้ถูกผิดไม่รู้นะผมก็พยายามฟังตัวโน้ตแล้วก็ฟังทีละตัวทีละตัวนะครับแล้วก็ไล่ตามนะครับต่อมาบล็อกนี้ เนี่ยครับท่อนโซโล่นะครับมันเหมือนจะสั้นๆแต่ว่ามันค่อนข้างยากและค่อนข้างเร็วนะครับอันนี้ผมก็เล่นไม่ไหวเหมือนตอนวัยรุ่นแล้วนะก็พยายามเล่นเท่าที่เล่นได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทวนตั้งแต่แรกใหม่นะครับอันนี้ช้าๆนะแต่ว่าถ้าใครอยากให้สอนละเอียดนะครับลองคอมเมนต์บอกนะครับเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปยาวแบบสอนละเอียดเป็นตัวโน้ตเลยครับผมลองดูอีกที เปลี่ยนบล็อกครับ เปลี่ยนบล็อกครับ ต่อมาครับ แล้วก็เข้า G minor ครับประมาณนี้ครับเข้ามาเลยท่อนโซโล่ลองฝึกดูนะ